สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับ มาเจอกันอีกครั้งในโหมด Metro Royale นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุย AK ทองกันดีกว่า เห็นคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนสงสัยว่ามันมี AK ทองกระบอกหนึ่งใช่ไหม ซึ่งผมก็ได้มาจากบอสนะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอเข้าไปในโหมด Metro ก่อน ไม่จัดอันดับนะครับ เหมือนเดิมเลยอื่นๆ แล้วก็ที่ Metro ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะลองเล่น AK ทองให้ดูนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วที่เราเล่นไซก้าทองไป option มันไม่ค่อยสวยนะ มันเป็นวัสดุทนทานนะครับ ก็คือลดความสึกหรอลง สี่สิบ ก็คือไอ้ลดค่าแบบเกราะเสียหายปืนแตกอะไรแบบเนี้ย มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะ เอาจริงไอออฟเนี้ยสำหรับปืนผมว่าควรเป็นออฟเจาะเกราะหรือไม่ก็ damage แรงขึ้นแขนขาอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะลองเล่นให้ดู กระเป๋าผมเอาไปแค่กระเป๋าสี่พอแล้วก็กระสุนเนี่ยผมปรับแผนผังไว้ที่ สองร้อยสี่สิบ นัดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปืน เอ อาร์ เนี่ยมันเบากว่า เอ็ม เค นะครับ คือถ้า เอ็ม เค เอาไปแค่ สองร้อย นัดอะผมว่าพอ แต่ถ้าเป็น เอ อาร์ เนี่ยมันยิงเบามาก เบากว่าปืน เอ็ม เค เยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอากระสุนไปเยอะหน่อย ในส่วนของอ่า talent นะครับ หรือว่าทักษะพิเศษเนี่ย ผมก็จะเอาเป็นตรงนี้นะครับทุกคน เอฟเฟกในการลด recoil เมื่อเรายิงโดยที่ไม่ขึ้น scope นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็คือ AK มันคงไม่จำเป็นต้องขึ้น scope ไวๆเหมือน snipe อยู่แล้วล่ะนะครับ แล้วก็วิ่งเร็วเมื่อไม่ได้ถือปืน อันนี้ก็ทุกคนน่าจะเอาไปอยู่แล้วนะครับ เพิ่มเลือด สิบหก สำคัญที่สุดนะครับ ผู้เชี่ยวชาญปืนไรเฟิลเพิ่ม damage ปืนไรเฟิล เก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า AK คือปืนไรเฟิลเนาะ แต่ถ้าใครเล่น เอ็ม เค ก็เอาเป็น damage sniper นะ ถ้าเราวิ่งตรงไปตรงนี้ก็อาจจะมีคนดักนะ เราเกิดไกลนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนอยู่ในท่อดัก เราจะเน้นยิงคนครับทุกคน เราจะลองประสิทธิภาพ AK ทุกคนดู เอาจริงๆผมไม่ได้เล่น AK เลยนะ ในไอ Metro อ่ะ เพราะว่ามันปืนมันลั่นช้าด้วยนะครับ คือถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะไปเล่น เอ็ม เค สิบสี่ ดีกว่า อย่างที่บอก แต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้มาทำคลิป หวังว่าเราจะไม่ตายนะ ถ้าตายแล้วปืนตกนี่คือจบคลิปเลยนะ มีคนดักปะเนี่ย ระวังให้ดีนะครับ รถยังไม่มีใครเอาไปก็แง่ละ แต่ว่าข้างหน้า ข้างหน้าน่าจะมีคนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเกิดค่อนข้างไกลนะ เฮ้ยทุกคนมีเสียงวิ่งลงบันไดมาวิ่ง มีคนใช่ปะ เนี่ย มีเสียงเท้า เอาละครับ ดักก่อน เฮ้ย มันมีคนดักอีกคน เฮ้ย ไอ้บ้า เขากำระเบิดเหมือนกันทุกคน แล้วเราติดอะไรเนี่ย โอ้โห เราติดป้ายทุกคน <laughs> หลบก่อน อุ๊ยอุ๊ย ระเบิด ระเบิดกระเด้ง เนี่ยมันเหมือนมีสองคนเลยอะ เอาไว้เขาวิ่งหนีวะ ไอ้มนุษย์ เอาเฮ้ยมีคนอีกว่ะ เอาละครับ ตอนนี้มือที่สาม มีมือที่สามมา โอ้ยิงนานมากทุกคน กระเป๋าห้าตกครับเอาผมมีกระเป๋าสี่พอดีแรกมาเลยโอ้โหแล้วปืนกับเกาะเขาไม่ตกครับ ไม่งั้นเราได้ เอ็ม เค เขามานะอันนี้หมวกสี่อันนี้น่าจะเป็นคนที่เขายิงเมื่อกี้ มันปืนอะไรวะเหมือนอ่าลูกซองจริงด้วยไซก้านะครับกะว่าจะมารูดเซตหกเลยนะ เนี่ยสองคนนี้คือมันมีศพอยู่แล้วอ่ะ แล้วนี่คือเรามายิงไอ้คนสุดท้ายพอดีที่มันดักเราอีกทีนึงนะครับเฮ้ย <laughs> ทำไมคนมันอยู่ตรงนี้เยอะจังอะ สี่ศพแล้วทุกคนตรงเนี้ยเรายิงไปสี่ห้านัดเลยนะเมื่อกี้ถ้าไม่โดนหัวนี่อาจจะไม่ตายด้วยหรือทุกคนได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ปะเนี่ยน่าจะอยู่ไอ้ตรงบอสพอดีนะ มันมีบอสอยู่ไอ้ตรงนั้นพอดีแต่น่าจะมีคนอยู่เฮ้ย อะไรอะมองอะไรอะเพื่อน เฮ้ย อูมีก่อสี่สองอันครับ
อาจารย์เอก
อะไรอะ ไม่คือมันคุณภาพกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าแล้วทำไมเขาโดดลงมาวะเราขึ้นไปดูดิมีคนปะเนี่ย อะไรอะทุกคนคือเขาดักกันอยู่แล้วผมวิ่งมาผมวิ่งมาเจอเฉยเลย งงเนี่ยไอ้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือเขาใช้ flare gun สีฟ้ายิงเรียกฮอมารับนะครับ เพื่อที่จะถอนกำลังนะอันนี้ bot ปะเนี่ยทำไมมันเงียบวะ มันดักปะเนี่ย เจ๊เอ๋ เอาน่าจะออกไปแล้วอุ้ย คนหรือ bot น่าจะ bot นะครับ จะชอบมีคนมาเกิดไอ้ตรงเนี้ยแล้วมันจะชอบดักไอ้คนที่ออกจากบอสเนี่ยแหละ เฮ้ย มีคนว่ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเมื่อกี้เราจะสโมกเพื่อที่เราจะออกแต่ว่าผมไม่ได้ออกปรากฏมันมีคนอยู่ข้างกำแพง มันมาแล้วทุกคนปืนอะไรวะเนี่ย เอ็ม เค แน่นอนเลย เฮ้ยลูกซองอ้าดาบมืด เฮ้ยลูกซองพิษ โอ้โหไม่ตายยิงไปน่าจะสามนัดแค่นั้นแหละไม่ตายครับไม่ตาย ลูกซองมันมันแรงอยู่แล้วนะครับสู้ไม่ได้อะผมก็ไม่กล้ายิงยืนยิงนิ่งๆนะปืนตกปะเนี่ยถ้าปืนตกก็จบนะครับทุกคนเฮ้ยปืนยังอยู่ของผมไม่ตกเลยครับโชคดีมากเนี่ยเราจะลองยิงแบบว่าเน้นๆหัวไปนะ เนี่ยถ้าเน้นหัวมันก็จะเร็วอยู่นะครับแต่ก็ไม่ไม่เท่า เอ็ม เค นะ ถ้าเป็น เอ็ม เค แป๊บเดียวนะครับ เนี่ยพยายามยิงให้โดนหัวอ่ะก็ประมาณจริงๆอ่ะประมาณสองแม็ก ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นัดอะได้อยู่แต่ต้องเน้นหัวหน่อย สีชมพูแบบนี้ได้อะไรวะเนี่ย ได้ M เอ เค Steel Front ว่ะทุกคนเนี่ยบอสมันจะชอบ drop ปืนสองอันแบบนี้แหละลูกซองด้วยน่าจะมีใครดักนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูที่เดิมนะครับทุกคนเมื่อกี้นี้เรายังไม่ทันได้ลงอ่าไปที่โซนรังสีเลยเราดันขึ้นมาดูเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะครับก็อย่างที่ว่าแหละครับมันพอไปเจอเกาะหกมันยิงแทบไม่เข้าเลยนะครับ เอ เค แต่เราก็จะพยายามลองให้ทุกคนดูนั่นแหละศพเก็บไปเกลี้ยงเลยครับ ผมว่าน่าจะมาจากทางนี้นะเพราะงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยการ์ดดำเปิดไปแล้วครับ อ้าวมีคนยิงตรงบอสได้เฉยวะ เอาละครับทุกคนมีคนยิงบอสไปเนี่ยหรือว่ายิงกันเองวะเฮ้ยมีเสียงคน ทำไมเหมือนมีสองคนเลยอะ คนนี้น่าจะใส่เกราะสามเปล่าทำไมผมยิงเขาแป๊บเดียว เนี่ยมีสองคนนะครับ เฮ้ยสามคนว่ะยิงกันอยู่ อุ้ยมีไซก้าด้วยทุกคน มีไซก้าด้วย เอาไฟไปมันยิงผมครึ่งหลอด <laughs> ไซก้าฉลับฉลับลดไปครึ่งหลอดแล้วอะไปไหนแล้ววะ ผมว่าน่าจะก่อหกนะไอ้คนเมื่อกี้อะ โอ้แต่ว่ามันไซก้าว่ะทุกคนแล้วเราเพิ่งโดนไซก้ายิงมาเมื่อกี้เอง จะยิงเข้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เขาใส่ก่อหกหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาเก็บเก็บศพคนอื่นหรือเปล่าอะ แต่เรายิงก่อหกตายไปคนหนึ่งด้วยนะเมื่อกี้มาละ เขาอ้อมมาวะ เฮ้ยเรามีไฟพอดีครับ เนี่ยผมว่าเขาอยู่ข้างหลังนี่แหละ เฮ้ยโดนไฟ ถามจริง ยิงไปตั้งหลายนัดโดนไฟเราแล้วยังโอ้โห เอ้าคนนี้มันไม่ใช่ตัวลูกซองนี่หว่าเนี่ยแต่มันไม่มีกระสุนลูกซองดิมันคนละตัวกันเหรอโอ้โหเมื่อกี้ยิงไปหลายนัดมากทุกคน <laughs> เอ เค คือเบามากอ่ะ คือเมื่อกี้ผมอะเอาไฟโยนโดนเขาด้วยนะก็น่าจะลดไปประมาณสักอ่ะยี่สิบสามสิบประมาณเนี้ย แล้วเหลือเลือดประมาณเจ็ดสิบแต่เรายิงเขาแทบ แบบก็ก็โดนอยู่นะแต่ยิงไม่เข้าอะครับยิงไปประมาณสามนัดหรือสี่นัดถึงจะตายอะ คือแบบถึกมากเลยอะ คือมันไม่อาจจะไม่ถึกนะแต่ปืนเราเบาไงบอสเหลือเลือดเท่าไหร่ โอเค แป๊บเดียวนะครับอันนี้เลือดไม่เยอะโอ้โหการดำไม่ออก น่าจะได้แดงกับชมพูนะครับอ่า ไม่เป็นไรนะครับคือถ้าเกิดว่าการดำออกมันจะเป็นสีทองเอ้ยมันจะเป็นสีแดงนะ อันนี้มันคือไม่ออก เดี๋ยวไปเก็บศพไปนั่นดีกว่าเฮ้ย มีคนมา ไอ้มนุษย์ นั่นไงผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วเขาต้องดักมุมนี้ เอ็ม เค ปะเนี่ย โอ้ เอ็ม เค อีกแล้ว เก็บของเฮ้ย มันบวก Steel Frost ว่ะทุกคน ก่อหกนะครับแต่ไม่รู้ว่าก่ออะไร ก่อหกแบบไหนวะ โอ้ยิงไม่ได้ น่ากลัว เฮ้ยมือโผล่โยนระเบิดไปเนี่ยไอ้บ้าเฮ้ย โอ้โหยากว่ะแล้วมันเจอแต่ เอ็ม เค กับไซก้าครับคือสู้ปืนเรามันสู้ยากมากเลยอะ ไปไหนแล้ววะเนี่ยทำไมเสียงเมื่อกี้มันอยู่ทางเนี้ย โอ้โหยิงไม่โดน มาแล้ว เอ เค สามนัด <laughs> มันไม่ตายอ่ะ เอ็ม เค ผมยิงไป สามนัดใช่ป่ะตอนที่กระโดดใส่น่าจะสามนัดหรือสี่ไม่รู้อ่ะประมาณสามและ เอ เค ผมยิงอีกประมาณ สองสาม นัดไม่ตายนะโอ้โหปืนตกไปเนี่ยโอ้ จริงๆก็ไม่ได้เสียดายโอ้อันนี้อันนี้เราได้ เอ็ม เค มาคืนนะครับอันนี้คือของมันตกไปแล้วแต่ว่าเรามีการป้องกันมันก็เลยรอดมาหนึ่งเฮ้ยอันนี้โอเคนะอันนี้คุ้มอยู่เพราะว่า เอ็ม เค Cobra เนี่ย มันแพงนะครับแต่ เอ เค ทองมันไม่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้โห จบแล้วครับคลิปทุกคนสรุป เอ เค เราล่วงนะครับ ไม่ไหวว่ายิง ยิงไม่ได้จริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าแบบมันมันไม่ยิงเบามากอ่ะเอออาจจะคิดไปเองก็ได้นะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันจริงๆก็มันก็ไม่ได้แย่นะสำหรับ เอ เค เมื่อกี้นี้เพียงแต่ว่าผมยิงไม่ค่อยแม่นนะครับถ้าถ้าว่ากันตามตรงผมก็ยิงไม่ค่อยดีด้วยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกก็คือถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะเล่น เอ็ม เค อ่าสิบสี่ไปเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะลองปืนอื่นที่มันไม่ใช่ เอ็ม เค เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นไซก้าหรือไม่ก็ปืน เอ อาร์ อย่างกอซ่าอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะได้นะกอซ่ามันลั่นเร็วเฮ้ยอะไรยังสีทอง ปืนทองมัน drop ในนี้ด้วยเหรอปืนทองนะครับทุกคนแต่ว่าอืมมันเป็น เอส เค เอส Cobra นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันว่ามันได้อะไรมาเป็น เอส เค เอส ทองนะครับ Fable เป็นตระกูล The Cobra หรือว่า One Eye Cobra นั่นแหละก็คือ damage สิบห้าลดเสียงปืนลด recoil แล้วก็เพิ่ม headshot นะครับแต่เอาจริงมันเพิ่มอุ้ยนี่เราได้เจาะเกราะด้วยนะเพิ่มการเจาะเกราะทะลุ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาหนึ่ง op นะครับซึ่งเป็น op ที่ค่อนข้างดีอยู่เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะได้เล่นนะเนี่ย ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะเฮ้ยเปิดกล่องนี้มันได้ปืนระดับ Fable ด้วยเหรอผมก็เพิ่งรู้นะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมมาเล่นกันโหมด Metro Royale นะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม